รอบค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะมีพิธีเปิดการและจังหวัดนราธิวาสค่ะ ผู้จัดการสายการบินนกแอร์นาคประสิทธิ์รองผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษ บริษัทหาดทิพย์ นายสมนึกชิดเชี่ยว ผู้ชำนาญอีสานใต้ทุกตำบล เพื่อหา ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น
ชนะเลิศจังหวัดประกอบด้วย จังหวัดสงขลา ตรัง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทั้งประเภทนักกีฬาทีมชาย ห้าสิบ คน โดยจะทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนเสร็จสิ้นในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ได้รับการสนับสนุนโครงการ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา หน่วยงานองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน
ในรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไป ผมหวังเป็น หวังในความร่วมมือของหน่วยงานของภาครัฐเอกชนและประชาชน ของจังหวัดของเราให้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อจะได้เป็นกำลังของประเทศชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอก็เปิดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ห้าร้อยห้าสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศศูนย์ ควบคุมการบินหาดใหญ่ณบัดนี้
ขอให้เวลาช่างภาพบันทึกภาพที่ดีนะคะค่ะและพิธีเปิดการแข่งขันวิทยุการ